ยินดีต้อนรับสู่ เสียงจากจักรวาล พื้นที่ที่เราจะใช้เสียง บอกเล่าเรื่องราวของพลังงาน จิตใจ และกฎแห่งแรงดึงดูด เพื่อปลุกพลังในตัวคุณ ให้ตรงกับความมั่งคั่ง ความสุข และความสงบที่แท้จริง คุณเคยเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำแล้วรู้สึกเหมือนจักรวาลกำลังพูดกับคุณไหม แสงดาวที่พร่างพราย อาจไม่ได้เป็นเพียงความสวยงาม แต่คือเสียงสะท้อนที่กำลังบอกว่า คุณกับจักรวาลเชื่อมโยงกันตลอดเวลา ทุกความคิด ทุกความรู้สึกของคุณ คือคลื่นพลังงานที่ถูกส่งออกไป และจักรวาลก็ตอบกลับอย่างซื่อสัตย์เสมอ ถ้าคุณส่งความสุขออกไป คุณจะเห็นความสุขสะท้อนกลับมา ถ้าคุณส่งความกลัวออกไป คุณก็จะพบเหตุการณ์ที่ตอกย้ำความกลัวนั้น จักรวาลไม่เคยล้อเล่น มันสะท้อนตามพลังงานที่คุณเป็น มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าเอก เขาเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่มั่นคงนัก ตั้งแต่เด็ก เขาได้ยินคำพูดซ้ำๆว่า เงินหายาก ชีวิตต้องดิ้นรน คำพูดเหล่านั้นค่อยๆกลายเป็นความเชื่อที่ฝังลึกอยู่ในใจ และเมื่อโตขึ้น เขาพบว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ล้วนสอดคล้องกับความเชื่อเดิมนั้น ไม่ว่าทำงานหนักแค่ไหน เงินก็ไม่พอ ความมั่นคงก็ไม่เกิดขึ้น เอกพยายามแก้ปัญหาด้วยการทำงานหนักขึ้น หวังว่าเมื่อทำมากพอ ทุกอย่างจะเปลี่ยน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม ยิ่งเขาทำยิ่งเหนื่อย และยิ่งรู้สึกขาด เหมือนจักรวาลกำลังสะท้อนว่า นี่คือสิ่งที่เธอเชื่อ และฉันก็ทำให้มันจริงตามนั้น วันหนึ่ง เขาได้ยินคำสอนที่ทำให้สะดุด ความเชื่อ คือเครื่องกำเนิดประสบการณ์ เขาหยุดนิ่ง และคิดย้อนกลับไป ใช่จริงๆ ทุกสิ่งที่เขาเผชิญ ไม่ใช่โชคชะตา แต่มันคือผลของความเชื่อที่เขายึดถือมาตลอด เขาเริ่มถามตัวเอง ถ้าฉันเปลี่ยนความเชื่อได้ ชีวิตฉันก็เปลี่ยนได้จริงหรือ เขาไม่แน่ใจ แต่ก็รู้ว่าไม่อาจใช้ชีวิตเดิมต่อไปอีกแล้ว เอกเริ่มต้นด้วยการนั่งสมาธิทุกเช้า เขาหลับตา หายใจเข้าออกช้าๆ สังเกตความคิดที่ลอยเข้ามา ส่วนใหญ่เป็นเสียงเก่าๆ ที่บอกว่า เธอไม่คู่ควร เธอไม่มีทางสำเร็จ แทนที่จะต่อต้าน เขาเพียงรับรู้ แล้วปล่อยให้มันผ่านไป
เขาฝึกที่จะไม่ยึดติดกับความคิดลบเหล่านั้น
ต่อมา เขาเริ่มเขียนคำใหม่ๆ ลงบนกระดาษ ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง จักรวาลอยู่เคียงข้างฉัน ความสุขคือสิทธิ์โดยกำเนิดของฉัน ทุกครั้งที่เขาเขียน เขารู้สึกเหมือนกำลังเปลี่ยนคลื่นความถี่ในใจทีละน้อย ช่วงแรกมันอาจดูไม่จริง เหมือนกำลังโกหกตัวเอง แต่เมื่อทำทุกวัน ความรู้สึกเริ่มเปลี่ยน หัวใจเริ่มเบา ความเชื่อเก่าเริ่มคลาย และพลังงานใหม่ ค่อยๆก่อตัวขึ้น สิ่งน่าสนใจคือ เมื่อความเชื่อภายในเปลี่ยน สิ่งรอบตัวก็เปลี่ยนตาม เขาเจอเพื่อนใหม่ที่มีทัศนคติบวก เขาได้รับโอกาสทำงานที่ตรงใจมากขึ้น และที่สำคัญ เขารู้สึกมีคุณค่า แม้ยังไม่ได้ร่ำรวยทันที นี่คือก้าวแรกของการค้นพบพลังงานที่แท้จริง จักรวาลไม่ได้ต้องการให้เขาล้มเหลว แต่มันเพียงสะท้อนความเชื่อที่เขาเลือกจะยึดถือ เมื่อความเชื่อเปลี่ยน โลกภายนอกก็เปลี่ยน แล้วคุณล่ะ เคยถามตัวเองไหมว่า ความเชื่อแบบไหน ที่กำลังสร้างโลกของคุณอยู่ตอนนี้
เรื่องราวของเอกยังไม่จบเพียงเท่านั้น
หลังจากเขาฝึกสมาธิและปรับความเชื่อใหม่ เขาเริ่มเข้าใจว่าความสุข ความรัก และความมั่งคั่ง ไม่ได้อยู่ที่การแสวงหา แต่มันเริ่มจากภายใน ทุกเช้าเขาตื่นขึ้นพร้อมคำถามใหม่ วันนี้ฉันอยากเป็นใคร แทนที่จะถามว่าวันนี้ฉันจะได้อะไร เขาเลือกถามว่าวันนี้ฉันจะปล่อยคลื่นพลังงานแบบไหนออกไป บางวันเขาเลือกที่จะเป็นคนที่มั่นใจ บางวันเขาเลือกที่จะเป็นคนที่ให้อภัย บางวันเขาเลือกที่จะเป็นคนที่มีความสุขกับสิ่งเล็กๆรอบตัว สิ่งมหัศจรรย์คือ เมื่อเขาเลือกพลังงานภายในให้ถูกต้อง จักรวาลก็ตอบกลับเสมอ วันไหนเขามีความสุข สิ่งเล็กๆ ก็ไหลมาเป็นของขวัญ วันไหนเขาสงบ โอกาสใหม่ๆ ก็ปรากฏ โดยไม่ต้องดิ้นรน เอกเริ่มเห็นภาพชัดว่าจักรวาลไม่เคยอยู่ไกล มันอยู่ในทุกลมหายใจ ทุกครั้งที่เขายิ้ม จักรวาลก็ยิ้มตอบ ทุกครั้งที่เขาขอบคุณ จักรวาลก็มอบสิ่งใหม่มาให้ วันหนึ่ง เขาแบ่งปันประสบการณ์กับเพื่อนที่ท้อแท้ เพื่อนคนนั้นมีหนี้สินและความกดดัน เอกบอกว่า อย่ามองว่าหนี้คือศัตรู แต่มองว่ามันคือครูที่มาสอนให้เราปรับพลังงานภายใน เพื่อนลองทำตาม ฝึกสมาธิ ฝึกขอบคุณแม้ในวันที่ยากลำบาก ไม่นานเขาก็พบทางออกที่ไม่คาดคิด และค่อยๆ ปลดหนี้ได้จริง เรื่องนี้ทำให้เอกเข้าใจว่า พลังงานภายในไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตตัวเอง แต่ยังช่วยเปลี่ยนชีวิตคนอื่นได้ เมื่อเรากลายเป็นแสงสว่าง เราก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง
แล้วจักรวาลก็มอบบทเรียนใหม่แก่เขา
เขาได้ยินประโยคหนึ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรง คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้ คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็น ประโยคนั้นเหมือนกระจกสะท้อนตัวตนทำให้เขาเข้าใจว่า เป้าหมายไม่ใช่แค่การได้สิ่งของ แต่คือการเป็นคนที่มีความสุขทุกขณะ เขาเลิกวิ่งตามความสำเร็จภายนอก และหันมาโฟกัสที่ความสุขภายใน ผลลัพธ์คือ ความสำเร็จภายนอกกลับเข้ามาเอง โดยไม่ต้องไล่ล่า เอกตระหนักว่าจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูด แต่มันตอบสนองต่อความรู้สึก ถ้าใจเราขาด เราจะได้สถานการณ์ที่สะท้อนความขาด ถ้าใจเราเต็ม เราจะได้สถานการณ์ที่สะท้อนความเต็ม แล้วคุณล่ะ ตอนนี้คุณกำลังเป็นอะไรอยู่ กำลังเป็นคนที่ขาดหรือกำลังเป็นคนที่เต็ม กำลังวิ่งหนีปัญหาหรือกำลังนิ่ง และมั่นใจว่าทุกอย่างกำลังจัดเรียงเพื่อตัวคุณ จำไว้นะ ชีวิตไม่เคยเกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันคือการสะท้อนกลับจากพลังงานที่คุณปล่อยออกไปทุกวัน เมื่อคุณเลือกที่จะเป็นคลื่นแห่งความสุขและความมั่งคั่ง จักรวาลก็จะตอบกลับด้วยประตูแห่งโอกาสที่ไม่สิ้นสุด นี่คือเสียงจากจักรวาล และจักรวาลกำลังถามคุณว่า วันนี้คุณจะเลือกเป็นใคร หากคุณรู้สึกถึงพลังงานดีๆ จากเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันพลังงานนี้ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า